อรุณสวัสดิ์นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับสันตนา Channel นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภูทับเบิก เอ้ยไม่ใช่วัดผาซ่อนแก้วนะครับผม แล้วเราจะไปภูทับเบิกอีก ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม มองเห็น น่าจะเป็นกังหันลมที่เขาค้อมั้ง มองเห็นชัดอยู่ บรรยากาศโดยรวมนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผม เมื่อเช้าใส่เสื้อกันหนาวนะครับ หนาวมาก มีจุดพักผ่อนจุดกลางเต็นท์เยอะเลยนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับผม เป็นวันอาทิตย์นะครับผม บรรยากาศดีพอสมควรนะครับ นี่เราจะขึ้นภูทับเบิกกันต่อนะครับ เดี๋ยวชมว่าบรรยากาศภูทับเบิกจะสวยขนาดไหนนะครับผม โอเค ขอจบไว้แค่นี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม เป็นช่องเล็กๆนะครับผม อ๋อ สายดันครับผม <coughs> พ่นหมึกแล้วครับ สองแถวซิ่งสระบุรีเรานะครับผม สวยมากคันนี้ มีเครื่องเสียงด้วย ตามด้วยคอกซิ่ง แล้วก็คอกซิ่ง อันนี้ของเรานะครับ คันนี้ คอมพิวเตอร์ตัวใหม่ มากับในห้าง ในห้างแปง บ๊ายบาย